ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีมีนประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2565 ผู้ที่เกิดในราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ชาวมีนเรื่องการทำงานในเดือนนี้ยังคงเป็นเดือนที่มีข่าวดีเข้ามาอยู่ แต่ก็ต้องขอฝากย้ำเตือนสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะเจรจาเรื่องงานหรือเซ็นสัญญาต่างๆ เช่นสัญญาซื้อขายสัญญาธุรกิจ สัญญาเริ่มต้นงาน ขอให้รีบลงมือทำตั้งแต่ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม เพราะเป็นช่วงที่ดวงดาวยังส่งผลดี การเจรจาจะมีความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสขยับขยาย โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับ เครื่องสำอาง ครีม อาหารเสริมทั้งหลายจะส่งผลดี แต่หลังจากนั้นไปแล้วดวงของคุณต้องริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อาจจะไม่มีเวลามาดูแลงานเดิมๆที่ทำอยู่ ดังนั้นก็ขอให้จัดสรรตารางเวลาทำงานให้รอบคอบ สำหรับเรื่องการเงินในเดือนนี้ถือว่ามีโชคทางด้านอสังหาริมทรัพย์ เช่น การขายที่ดิน บ้าน คอนโด หรือสินค้าล็อตใหญ่ ที่ทำให้ได้เงินก้อนเข้ามา นอกจากนี้บางคนยังได้รับโอนมรดกทรัพย์สินในช่วงนี้ด้วย เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวส่งผลดี เพียงแต่โชคลาภไม่โดดเด่นเท่าไหร่นัก ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคก็ต้องขอแนะนำให้งดเว้นเดือนนี้ไปก่อน ส่วนในเรื่องของความรักยังดำเนินไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่เดือนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่ แม้จะดูห่างเหินกันไปบ้าง แต่หากพูดในแง่ของความสัมพันธ์แล้ว ไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่ ดวงดาวไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก จังหวะเรื่องความรักจะเข้ามาช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาจนถึงต้นเดือนนี้ หากเลยช่วงกลางเดือนนี้ไปแล้ว กระแสความรักดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนั้นต้องขอฝากเตือนไว้สักหน่อย เพราะเดือนนี้มีประเด็นเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้น โดยเฉพาะอาการเกี่ยวกับเท้าเช่นข้อเท้าแพลง หรืออาการที่เกิดจากความเครียด ความวิตกกังวลเช่นนอนไม่หลับ ดังนั้นขอให้คุณดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ควบคู่กันไปในเดือนนี้